สนับสนุนโดยหนึ่งเดียวตอบทุกความต้องการตลอดวัน Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York หลังเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มสเตฟานไปได้พักใหญ่ล่าสุดหัวใจของสาวน้ำฝนกุลณัฐก็ไม่เดียวดายแล้วค่ะ เพราะตอนนี้เธอมีหนุ่มอเมริกันมาดูแลหัวใจให้กว่า 10 เดือนแล้ว ซึ่งความรักครั้งนี้ก็แฮปปี้แต่เจ้าตัวก็ไม่อยากคาดหวังกับความรักมากเท่าไหร่ค่ะ
10 เดือนได้แล้วมั้ง ก็ณตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ดีก็ เข้าใจอาจจะเป็นด้วยว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยมั้งคะก็เลยก็คุยกันรู้เรื่องอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของเขาเป็นคนที่เอาใจใส่เราแล้วก็ดูแล้วก็ณตอนนี้ดูแล้วเขาแบบมีความจริงใจให้เรา ไม่เคยคาดหวังอะไรเลยอะค่ะ อยู่ไปเรื่อยๆกับความรักเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเคยเข็ดหรืออะไรไม่ใช่นะ แต่ คือฝนมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีไซน์ไม่ได้ ฝนจะไม่คาดหวังว่าชีวิตนี้อุ้ยฉัน35แล้วฉันจะต้องแต่งงาน ไม่ใช่โอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันมีลูกไม่ได้ฝนเชื่อนะคะว่า ถ้ามันจะต้องแต่งเดี๋ยวมันก็ได้แต่ง ถ้ามันจะมีลูกเดี๋ยวมันก็ได้มี โดยที่เราไม่ต้องไปต้องแบบไปบังคับมันอะไปบังคับว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวปีหน้าต้องอย่างนั้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือปล่อยมันไปตามธรรมชาติอะค่ะ